สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง puikaae Channel นะครับสำหรับวันนี้ปุ้ยจะพาไปดูหุ้นปันผลดูล่วงหน้าดูได้ยังไง แล้วก็ดูกันตรงไหนนะครับสำหรับคนที่ซื้อหุ้นหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าดูหุ้นปันผลในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย เขาดูกันตรงไหนครับ จริงๆแล้วเราดูได้ที่เว็บของเว็บ Settrade ได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีหุ้นที่สนใจอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูที่เว็บ Settrade เหมือนกันนะครับ ก็คือเข้าไปดูหุ้น search หาหุ้นตัวที่เราสนใจเลยนะครับ อย่างเช่นตัวหุ้นปตทนะครับ เราก็มาดู ที่ช่องคำว่าข้อมูลสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่า ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันไหนนะครับ ก็เป็นวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จ่ายปันผลวันที่ สามสิบ เมษายน อันนี้ก็เป็น จ่ายปันผลที่ ศูนย์จุดแปดสอง บาทนะครับสำหรับใครที่มีหุ้น ตัวที่เราสนใจอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีหุ้นตัวที่สนใจ เราก็ไปดูที่ปฏิทินปันผลหุ้นนั่นเองนะครับ มีหุ้นปันผลในเดือนนี้เดือนนี้หรือว่าอีก สองสาม เดือนข้างหน้ามีหุ้นตัวไหนบ้างครับเดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าปฏิทินหุ้น เอ็กซ์ ดี นะครับ นี่นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็มากดตรงคำว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปฏิทินหลักทรัพย์ นะครับ ตัวแรกนี้เลยนะครับ กดเข้าไป เดี๋ยวลิงก์เนี้ยปุ้ยจะแนบไว้ให้ดูที่ใต้คลิปนะครับ แล้วเราก็มาเลือกเครื่องหมายตรงนี้นะครับ ประเภทเครื่องหมายแล้วก็เลือกเป็น เอ็กซ์ ดี นะครับ เอ็กซ์ ดี ก็ มันจะบอกเกี่ยวกับหุ้นที่จะปันผลนะครับเรากดคำว่า go เลยนะครับ มันก็จะขึ้นเฉพาะเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ให้เรานะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า ก็ไม่มีปันผลนะครับ แต่พวกนี้วันที่ สิบหก ก็จะมี ตัวหุ้นตัว Advance นะครับ ก็คือหุ้น เอ ไอ เอส นั่นเองครับ ปันผลที่ สามบาทสี่สิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็มี กองทุนนะครับ ปันผลที่ ศูนย์จุด หนึ่งหกเก้า บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเยอะแยะเลยนะครับ เราเข้ามาดูได้นะครับ ว่าจะมีหุ้นตัวไหนบ้าง เราสนใจตัวไหนแล้วก็ซื้อ ถ้าเราสนใจหุ้นตัวไหนนะครับ เราก็สามารถซื้อได้นะครับ เราจะได้ปันผลนะครับ อันนี้คือวันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับสำหรับหุ้น InTouch InTouch ก็ซื้อวันพรุ่งนี้ก็ยังทันนะครับ ทันปันผลอยู่เพราะว่าขึ้น ขึ้นเครื่องหมายวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มาปันผลวันที่ สอง กันยายนครับ ปันผลที่ หนึ่งจุดสองสาม บาทต่อหุ้นนะ นี่ครับ สามารถเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะครับสำหรับ อันนี้ก็จะเป็นเดือนสิงหาคมต่อไปไปดูเดือนกันยายนนะครับสำหรับเดือนกันยายนก็ยังไม่มีปรากฏขึ้นนะครับ ตุลาก็ยังไม่มีพฤศจิกาก็ยังไม่มีธันวาก็ยังไม่มี มีถึงสิงหานะครับ สำหรับหุ้นปันผลสำหรับ puikaae Channel ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ